สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ สั่งตายโดยหมาดำ จุดเริ่มต้นของเรื่องการทำสั่งตายนั้นมักจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากความโกรธเกรี้ยวจนถึงขั้นเจ็บแค้นอาฆาตและเมื่อเกิดความแค้นขึ้นมาครั้งใดก็ตาม ถ้าขาดสติก็จะสามารถทำได้ทุกอย่าง เพื่อให้ศัตรูฝ่ายตรงข้ามพินาศย่อยยับไปกับตา โดยไม่มีคำนึงว่าผลที่ตามมานั้นเป็นอย่างไร ดังเรื่องราวของสาวปุ้ยที่เป็นเรื่องจริง และเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งที่ทางทีมงานนำเสนอเพื่อให้ทุกท่านใช้สติก่อนตัดสินใจ ปุ้ยเป็นเด็กสาวอายุประมาณ ยี่สิบหก ปี เป็นเด็กที่ขยันทำมาหากิน จนสามารถเก็บหอมรอมริบมีเงินเก็บหลักแสน ปุ้ยไม่เคยมีแฟนเพราะไม่มีผู้ชายที่ไหนมาจีบ เหตุเพราะปุ้ยเป็นสาวที่มีรูปร่างอ้วนนั่นเอง กระทั่งเมื่อสามปีที่ผ่านมา มีรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกันมาติดพันชอบพอกับปุ้ย เขาเอาอกเอาใจสารพัดจนปุ้ยผู้ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องรักมาก่อน จึงทุ่มเทใจให้กับผู้ชายผู้นี้ จนถึงขั้นตกลงใจแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกัน ช่วงปีแรกข้าวใหม่ปลามันทั้งสอง ข้อเคลียร์แบบไม่ห่างกันชนิดน้ำตาลเรียกพี่ จึงเป็นที่รู้กันในหมู่ญาติสนิทมิตรสหาย ปุ้ยเอาอกเอาใจสามีมาก สามีอยากได้อะไรก็หาซื้อมาให้ สามีขอเอาเงินไปให้พ่อให้แม่หรือร้องขออะไรปุ้ยก็เป็นวิ่งหาให้จนเงินที่เก็บไว้เริ่มร่อยหลอจนเกือบหมด ปุ้ยอยู่กับความสุขได้ไม่นาน ความทุกข์ก็เริ่มถาโถม พอมารู้ภายหลังว่าสามีที่ตัวเองรักนักหนานั้นแท้จริงแล้วตั้งใจมาหลอกเอาเงิน เพื่อเอาไปเลี้ยงดูภรรยาเก่าที่แต่งงานอยู่กินกันมาก่อนปุ้ย และยังมีลูกสาวอายุสิบขวบด้วยกันอีก เธอจึงรู้สึกอับอายเพื่อนฝูงและญาติมิตรมาก จากความรักที่เคยรักมากที่สุด ก็กลายมาเป็นความแค้นอย่างมากที่สุดเรียกว่าเสียทั้งเงินเจ็บทั้งใจ เพราะต้องสูญเงินไปกับคำโกหกที่สามีบอกว่าพ่อเจ็บแม่ป่วย ต้องซื้อนั่นซื้อนี่ให้พ่อแม่ นั่นก็คือคำโกหกทั้งสิ้น ปุ้ยจึงได้พกความแค้นที่ล้นอกมาหาน้าสาวเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยขอให้น้าช่วยพาไปหาหมอทำเสน่ห์เพื่อเรียกให้สามีกลับมา เพียงเพื่ออยากเอาชนะ ตอนนั้นนิดซึ่งเป็นน้าสาวมิได้ฉุดคิดถึงผลลัพธ์ที่ตามมาจึงพากันไปหาหมอทำไสยเวทที่คิดว่าดีมีคุณธรรม ผ่านมาอีก สี่ห้า เดือน ปุ้ยได้มาหานิดอีก คราวนี้ปุ้ยดูอาการหนักยิ่งกว่าเก่า มากสติก็ดูไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว ปุยเล่าให้ฟังว่าไปหาหมอเสน่ห์ที่นิดแนะนำหากแต่เมื่อทำแรกๆนั้นสามีก็กลับมาดีแต่อยู่ได้คราวละ สองสาม วันก็กลับไปหาเมียเก่าอีกเป็นอย่างนี้อยู่ สามสี่ เดือนเวลาสามีไม่มาปุยก็ต้องไปเสียเงินให้หมออีกปุยเจอหมอผีที่ไม่ยอมทำให้ปุยให้เต็มที่เพราะรู้ว่าปุยเป็นเมียน้อยจึงทำให้แบบหลอกเอาเงินซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับเมียน้อยที่มีเงินไม่ถึงจนเงินที่ปุยมีเหลืออยู่ตอนนี้เริ่มจะหมดปุยยิ่งเจ็บแค้นมากจึงถามหมอเสน่ห์ว่าทำให้ตายเลยได้ไหมเอาให้ตายไปเลยหมอบอกว่าได้เพียงสามวันเห็นผลแต่ก่อนที่จะทำจงกลับไปไตร่ตรองคิดดูให้ดีๆก่อนแล้วค่อยมาใหม่ก็ได้แต่ตอนนั้นปุยไม่กลับมาคิดเลยยืนยันอย่างเดียวว่าจะทำและต้องทำให้ได้หมอผีก็ทำสำเร็จหรือไม่ปุยก็ไม่ได้คิดคิดแต่เพียงว่าคราวนี้ขอเพียงทำให้ตายเสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่าอีกครั้งเดียวดีกว่ามาเสียบ่อยๆหมอผีผู้นั้นจึงเรียกเงินก้อนหนึ่งตอนนั้นเงินปุยยังเหลือพอจ่ายอยู่ปุยจึงตอบตกลงทำทันทีด้วยความแค้นวิธีการสั่งให้ตายของหมอผีคนนี้นับว่าแปลกอยู่เหมือนกันหมอผีให้ปุยไปซื้อเนื้อวัวมาหนึ่งก้อนกะดูให้ก้อนใหญ่พอประมาณและต้องเป็นเนื้อที่เป็นก้อนๆเท่านั้นไม่เอาเศษเนื้อหรือเนื้อที่แล่บางๆเด็ดขาดเมื่อได้เนื้อมาหมอสั่งให้ปุยเขียนชื่อนามสกุลของสามีใส่ใบจากโดยหมึกสีดำปุยก็ทำตามทุกอย่างตามที่หมอผีบอกถึงแม้ในใจของปุยจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ปุยก็อยากทำหมอผีบอกว่าต้องทำตอนกลางคืนหลังเที่ยงคืนไปแล้วปุยขอหมอผีดูตอนทำด้วยแต่หมอผีไม่ให้ดูปุยจึงนั่งรอข้างนอกด้วยใจว้าวุ่นเพราะสำนึกที่ดีของปุยก็ยังมีอยู่แต่ด้วยความเจ็บแค้นด้วยความอับอายนั้นมีมากมายปุยจึงไม่ได้นึกถึงบาปบุญคุณโทษในตอนนั้นคิดแต่เพียงว่าจะทำอย่างไรให้มันตายดึกสงัดปุยแอบดูตามรอยฝาแตกเห็นหมอผีเริ่มพิธีกรรมในห้องซึ่งดูน่ากลัวมากภายในห้องมีโต๊ะปูด้วยผ้าสีดำดังเครื่องเส้นมีหัวกะโหลกและตุ๊กตากุมารทองตั้งอยู่สองสามตัวรวมถึงของที่น่ากลัวอยู่อีกหลายอย่างส่วนก้อนเนื้อที่ปุยซื้อมานั้นวางอยู่บนถาดข้างหน้าหมอผีพร้อมกับขันเล็กๆหนึ่งใบวางอยู่ข้างๆกับขันน้ำมนต์จากนั้นหมอผีเริ่มจุดธูปเทียนบริกรรมคาถาบูชาขู่อยู่ชั่วครู่หนึ่งจึงเอาธูปมาปักไว้ที่ก้อนเนื้อแล้วเริ่มนั่งบริกรรมคาถาโดยเสียงเบาๆปุยเห็นหมอผีเอาใบจากที่ปุยเขียนชื่อมาพันกับตะปูที่ตอกโลงผีเป็นตะปูตัวไม่ใหญ่นักเมื่อพันเสร็จแล้วหมอผีจึงเอาตะปูที่พันด้วยใบจากนั้นตอกเข้าไปในก้อนเนื้อพร้อมกับเอ่ยชื่อของสามีตัวดีที่เขียนไว้สลับกับเสียงบริกรรมคาถาเสียงสวดคาถาเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆขณะนั้นก็ได้ยินเสียงหมาเห่าหอนยาวติดต่อกันเหมือนมันรับรู้ถึงพิธีกรรมอันชั่วร้าย ในทางไสยศาสตร์มนต์ดำถ้ากำลังทำพิธีกรรมอะไรอยู่แล้วมีเสียงหมาหอนรับแสดงว่าป่าช้าเปิดรับพิธีกรรมนั้นหมอผีตอกตะปูจนตะปูหายเข้าไปในก้อนเนื้อและเอาเข็มหมุดที่อยู่ในขันเล็กๆปรากฏใส่ก้อนเนื้ออีกหลายตัว ตอนกดเข็มแต่ละตัวก็เอ่ยชื่อสามีด้วยเสียงอันดังพอเข็มหมุดใกล้จะหมดหมอผีก็เร่งบริกรรมคาถาพร้อมกับปักเข็มหมุดเร็วขึ้นจนเข็มหมด หมาที่เห่าหอนอยู่ก็หยุดหอนทันทีแล้วหมอผีก็นั่งเงียบแต่ทำปากขมุบขมิบเหมือนท่องคาถาต่ออีกในตอนนั้นบรรยากาศมันเงียบและวังเวงมากจนหัวใจของปุยแทบจะระเบิดออกมาด้วยความรู้สึกกลัวและหดหู่อยากเปลี่ยนใจก็หลายครั้งรักสามีก็รักความสำนึกดีมันก็บีบหัวใจของปุยจนปุยเองถึงกับต้องร้องไห้ออกมาผู้หญิงเราถ้าไม่เจ็บแค้นจัดจริงๆจะทำเรื่องอย่างนี้ได้หรือปุยแค้นมากแต่ใจของปุยก็ยังไม่เหี้ยมโหดพอปุยจึงต้องทำเรื่องนี้ด้วยน้ำตา เมื่อเสร็จพิธีกรรมแล้วหมอผีหยิบก้อนเนื้อห่อผ้าดำออกมาจากห้องส่งให้ปุยแล้วสั่งปุยเอาก้อนเนื้อนี้ไปโยนให้หมาดำกินและพูดเสียงเน้นย้ำว่าต้องหมาดำทั้งตัวเท่านั้นตอนนั้นฟ้าสางพอดีตัวปุ้ยเองก็อยากออกจากตรงนั้นตั้งนานแล้วปุ้ยจึงรีบเพ่นออกมาจากบ้านหมอผีทันทีระหว่างทางปุ้ยนึกจะเปลี่ยนใจอีกแต่พอนึกแค้นขึ้นมาปุ้ยก็ฮึกโกรธขึ้นมาอีกครั้งปุ้ยจึงขับรถมองหาหมาดำแต่ก็ไม่เจอสักตัวเดียวพอดีผ่านวัดวัดหนึ่งมองเข้าไปเห็นหมาอยู่หลายตัวจึงขับรถเข้าไปแล้วก็เจอหมาดำเคราะห์ร้ายตัวหนึ่งปุ้ยจึงโยนก้อนเนื้อให้หมาดำเจ้าหมาดำกระโจนใส่ก้อนเนื้อนั้นทันทีแล้วคาบวิ่งหายไปในพงหญ้าปุ้ยจึงรีบขับรถกลับบ้านทันทีโดยที่ไม่ได้สนใจว่าหมาดำจะกินหรือไม่กินแล้วอะไรจะเกิดขึ้นตามมาปุ้ยก็ไม่ได้คิดเมื่อปุ้ยถึงบ้านก็อาบน้ำเข้านอนหลับไม่นานเท่าไหร่ปุ้ยก็ไม่รู้ปุ้ยตื่นขึ้นมาพอได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปุ้ยรับโทรศัพท์พอได้ยินเสียงปลายสายพูดปุ้ยถึงกับขนลุกเสียงปลายสายคือเสียงสามีของปุ้ยเองพูดด้วยเสียงอ่อนแรงว่าพี่เจ็บมากมันเจ็บในอกเหมือนใจจะขาดแต่พี่คิดถึงเธอเหลือเกินมาหาพี่หน่อยได้ไหมพี่กำลังจะไปโรงพยาบาลมาหาพี่ให้ได้นะแล้วก็วางสายไปปุ้ยนางตกใจตาก็เหลือบมองนาฬิกาปรากฏว่าเพิ่งจะสิบเอ็ดโมงเท่านั้นเองทำไมมันเร็วขนาดนี้เร็วกว่าที่ปุ้ยคิดไว้เสียอีก แต่ในใจปุ้ยก็คิดว่าอาจจะเจ็บปวดเองไม่ได้เกี่ยวกับปุ้ยก็ได้ปุ้ยจึงโทรไปหาหมอผีเล่าให้หมอผีฟังหมอผีบอกปุ้ยว่าตอนเนี้ยให้ปุ้ยระวังตัวแล้วห้ามไปเยี่ยมเด็ดขาดเพราะถ้าปุ้ยไปเยี่ยมตอนเนี้ยของที่ทำไว้จะเข้าตัวปุ้ยเอง และบอกให้ปุ้ยทำใจให้เข้มแข็งอย่าทำให้จิตตกมิฉะนั้นแล้วปุ้ยจะเป็นฝ่ายสติแตกเสียเองตอนนั้นปุ้ยมานั่งคิดทบทวนใหม่ปุ้ยเริ่มกลัวมากนี่มันเรื่องจริงหรือนี่ความรู้สึกดีชั่วชัดเจนขึ้นมาทันทีปุ้ยเพิ่งจะมาสำนึกได้ว่าถ้าสามีปุ้ยตายไปจริงๆเท่ากับว่าปุ้ยฆ่าคนหนึ่งชีวิตมันจะบาปสักแค่ไหนภาคผัวภาคเมียแล้วเด็กน้อยที่ไม่ได้รู้เรื่องราว ก็ต้องมากำพร้าพ่อแล้วนี่อะไรกันเพิ่งวันแรกเท่านั้นยังไม่ทันถึงสามวันเลย ปุ้ยตั้งสติคิดได้ปุ้ยก็รีบโทรกลับไปหาหมอผีอีกครั้งให้หมอผีแก้ของให้สามีปุ้ยด่วนปุ้ยไม่ต้องการให้สามีตายแล้วเพราะปุ้ยกลัวบาปกรรมคำตอบที่ได้คือปุ้ยต้องไปเอาหมาดำตัวที่กินเนื้อก้อนนั้นมาให้หมอผีแก้ภายในสามวันถึงจะแก้ได้ถ้าเกินสามวันไปแล้วจะแก้ไม่ได้ปุ้ยวางโทรศัพท์แล้วก็ไม่รอช้ารีบขับรถไปและร้องไห้ไปด้วยไปที่วัดที่โยนให้หมาดำทันทีพอไปถึงวัดก็มองหาหมาดำแต่ไม่เห็นหมาดำถามพระถามเด็กวัดก็ไม่มีใครเห็นหมาดำตัวนั้นเลยวันนั้นปุ้ยขับรถตระเวนหาหมาดำจนค่ำมืดแต่ก็ไม่เจอกลับมาบ้านก็ได้แต่นั่งร้องไห้คนเดียวสติเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหวาดผวากลัวสามีจะตายจริงๆทุกข์ทรมานยิ่งกว่าตอนรู้ว่าถูกหลอกเสียอีกเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยก็ว่าได้ ปุ้ยได้แต่นั่งสวดมนต์ภาวนาขออย่าให้สามีตายเลยแล้วนึกปลอบใจตัวเองว่าเรื่องนี้ไม่น่าเชื่ออาจจะเป็นเรื่องจริงก็อาจจะไม่เป็นเรื่องจริงก็ได้ปุ้ยร้องไห้จนเช้าของอีกวันหนึ่งจนเวลาใกล้ๆ สิบเอ็ดโมงเหมือนเดิมเมียเก่าของสามีปุ้ยโทรมาขอร้องให้ปุ้ยไปหาสามีหน่อยเพราะสามีเพ้อหาแต่ปุ้ยคนเดียวแล้วก็ร้องไห้บอกว่าสามีของเราคงไม่รอดแล้วด้วยความกลัวปุ้ยกดโทรศัพท์ทิ้งทันทีตัวปุ้ยเองก็ร้องไห้อย่างหนักด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุดโทรหาหมอผีขอร้องให้หมอผีหาวิธีช่วยด้วยหมอผีบอกว่าถ้าไม่มีหมาดำก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเพราะก่อนทำก็บอกแล้วว่าให้กลับไปคิดดูก่อนก็ไม่ฟังปุ้ยจึงบอกกับหมอผีว่าขอไปดูใจสามีเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมหมอผีบอกว่าถ้าอยากตายตามเขาไปก็ไปได้แต่ถ้ายังไม่อยากตายให้รอฟังข่าวอยู่ที่บ้านห้ามออกไปไหนโดยเด็ดขาดเสียงของหมอผีชักจะรำคาญปุ้ยเสียแล้วปุ้ยกินไม่ได้นอนไม่หลับนั่งร้องไห้ด้วยความทรมานใจพอรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งนับว่าเป็นวันที่สองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกปุ้ยแทบไม่อยากรับสายแต่โทรศัพท์ก็ดังไม่หยุดปุ้ยตัดสินใจรับสายเพราะในใจลึกๆของปุ้ยก็อยากรู้ข่าวเหมือนกัน คราวนี้เป็นเสียงลูกสาวร้องไห้บอกว่าพ่อตายแล้วทำไมพี่ใจร้ายกับพ่อหนูอย่างนี้ใจร้ายของลูกสาวหมายถึงตอนที่ปุ๋ยไม่ไปเยี่ยมพ่อก่อนตายไม่ได้หมายถึงที่ปุ๋ยทำของปุ๋ยถึงกับช็อกนั่งตัวชามึนงงหัวสมองเหมือนจะระเบิดหัวใจก็เหมือนกับจมดิ่งลงในเหวลึกเป็นความทรมานถึงที่สุดคำว่าตายทั้งเป็นยังน้อยไปสำหรับปุ๋ยในตอนนี้ตั้งแต่รู้ข่าวปุ๋ยปิดประตูหน้าต่างขังตัวเองอยู่ในบ้านไม่ไปทำงานทำการจิตตกและสติแตกอย่างที่หมอผีบอกหูแว่วได้ยินแต่เสียงหมาเห่าหอนเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวไกลตลอดทั้งคืน ปุ๋ยต้องเปิดเสียงเพลงดังสงัดเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงหมาหอนจนคนข้างบ้านเตือนแล้วเตือนอีกปุ๋ยทนอยู่บ้านไม่ได้อีกแล้วจึงต้องมาหาน้านิดแล้วสารภาพบาปให้น้านิดฟังแล้วให้น้านิดช่วยพาไปหาหมอแก้ของให้อีก นิดเองก็มืดแปดด้านเพราะไม่รู้จะพาไปหาหมอที่ไหนอีกแล้วและตั้งแต่ปุยมาหานิดรอบที่สองนี้นานิดก็นอนไม่หลับฝันเห็นแต่หมาดำมากระโดดกัดตลอดทุกคืนจนรับไม่ไหวหลับตาทีไรก็เห็นแต่หมาดำกระโดดกัดทุกทีส่วนปุยร่างกายที่เคยอ้วนกลมนั้นบัดนี้พ่ายผอมจนแทบจำไม่ได้ญาติพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลประสาทเพราะหูแววได้ยินแต่เสียงหมาเห่าหอนอยู่ตลอดเวลาจิตใจปุยก็ทุกข์ทรมานยิ่งนักบางครั้งปุยก็ดูเหมือนคนเสียสติไปเลยแล้วจะมีหมอที่ไหนช่วยแก้ของให้กับปุยได้เพราะไม่มีทางที่จะหาหมาดำเจอได้และหมาดำตัวที่กินเนื้อก้อนนั้นเข้าไปแล้วก็ต้องตายเพราะมีทั้งตะปูทั้งเข็มหมุดและกำกับด้วยคาถาอีกจึงไม่มีหมาดำตัวไหนที่กินก้อนเนื้อแล้วจะรอดมันจึงแก้ไม่ได้ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้พานิชมาหาอาจารย์ปู่จากเรื่องราวดังกล่าวเมื่ออาจารย์ปู่ได้ฟังจึงแนะนำว่าถึงจะแก้ไม่ได้แต่ก็มีวิธีช่วยแต่ต้องใช้เวลาและต้องแก้ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นและขออโหสิกรรมต่อกันด้วยจิตที่บริสุทธิ์เท่านั้นด้วยอาการเหล่านั้นทั้งของปุ๋ยและของนิดจะค่อยๆหายไปเอง ของปุ้ยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยแล้วอาจารย์ปู่ก็ให้นิดจัดอาหารข้าวหวานและเนื้อสดที่เป็นก้อนนำไปถวายสังฆทานแล้วกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ตายและหมาดำแล้วขออโหสิกรรมต่อกันเสียเมื่อเสร็จแล้วให้นิดเอาเนื้อสดไปเลี้ยงหมาวัดที่ปุ้ยเอาเนื้อไปให้หมาดำกินเลี้ยงให้อิ่มแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอสัญญากับหมาดำว่าจะพยายามทำบุญทำกุศลให้กับหมาดำทุกครั้งที่มีโอกาสที่นิดโดนด้วยเพราะว่านิดเป็นคนนำพาปุ้ยไปหาหมอผีเท่ากับว่านิดเป็นต้นเหตุจึงเรียกว่าเป็นกรรมนำพา ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ